สวัสดีครับ ผมชื่อ Nattapong Sangkapong ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ที่ผมอยากทำครับ ก็คือ ที่บ้านผมเลี้ยงสุนัขไว้สองตัวครับ แล้วเวลากลับบ้านกลับบ้านไม่ตรงเวลาทำให้ให้อาหารสัตว์เลี้ยงไม่ตรงเวลา ผมก็เลยอยากทำการเครื่องให้อาหารสัตว์เลี้ยงแล้วก็น้ำอัตโนมัติครับ โดยที่เครื่องของผมจะใช้ อุปกรณ์ควบคุมคือบอร์ด Arduino ครับ แล้วเครื่อง ให้อาหารสัตว์เลี้ยง จะใช้เป็นการจับเวลาก็คือจะใช้ตัวนี้ในการ บอกเวลานะครับ จะใช้เป็นนาฬิกาบอกเวลาให้ให้อาหารตอนเช้าและตอนเย็นนะครับ โดยที่ การให้อาหารนี้จะการเป็นการหมุนสกรูครับ โดยใช้ step motor ตัวนี้นะครับ ในการหมุนสกรูให้ อาหารลงไปในจานของจานข้าวของสุนัขนะครับ แล้วก็ ส่วนตัว ของให้น้ำ จะใช้ตัวนี้ วัดระดับน้ำนะครับว่าระดับน้ำ ต่ำถึงจุดที่เรากำหนดหรือยังว่าจะต้องเติมน้ำให้สัตว์เลี้ยง โดยที่การเปิดปิด ท่อน้ำที่ให้นะครับ จะใช้ servo นะครับ ในการเปิดปิดท่อลำเลียงน้ำลงมาใส่ถาดอาหารนะครับ และนี่ก็คือต้นแบบสิ่งประดิษฐ์ของผมนะครับ ชิ้นนี้จะเป็นเครื่องให้อาหารสุนัขอัตโนมัตินะครับ โดยที่มีส่วนประกอบคือ ถังเก็บอาหารนะครับ ท่อลำเลียง สกรูลำเลียง stepper motor นะครับ แล้วก็ถาดอาหาร โดยการทำงานของมันนะครับ ก็คือเราจะใส่อาหาร ทางด้านบนด้านนี้นะครับ แล้ว เมื่อถึงเวลาที่เรากำหนดนะครับ ว่าจะให้อาหารเวลาไหน stepper motor จะเป็นตัวหมุน สกรูให้อาหารไหลจากถังลงมาที่ท่อลำเลียงนะครับ แล้วไหลลงสู่ถาดอาหารของสุนัขนะครับ โดยที่ สกรูลำเลียงจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ จะเป็นเกลียวเมื่อเกิดการหมุนแล้วจะ นำเลียงอาหารไปทางด้านหน้าหรือด้านส่วนเครื่องให้น้ำนะครับ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ โดยที่ ส่วนประกอบจะมี ถังใส่น้ำนะครับ servo water sensor แล้วก็ถังใส่น้ำนะครับ โดยการทำงาน จะ ใช้เซ็นเซอร์ในการวัดระดับน้ำ เมื่อถึงระดับที่เราต้องการที่จะเติมน้ำ จะสั่งให้ servo หมุน เปิดนะครับ ทำให้ น้ำ ไหลลงมาจากถังเก็บนะครับ เติมน้ำในถังให้ขึ้นไปในระดับที่ เรากำหนดนะครับ แล้ว servo ก็จะหมุนปิดลงมาเหมือนเดิมนะครับ ก็โปรเจกต์ผม ก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ